ครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง กับ เอฟ ซี แฟนคลับช่องบอลคุณขับรถบัสลำเพลิน Official ทุกท่านครับ ขณะนี้มาอัปเดต บรรยากาศครับพี่น้องอัปเดตด้านหน้าเวทีด้านเวทีของเราครับพี่น้อง หลังจากที่มื้อเช้าไปบ้านน้องมาครับ กลับมาก็ได้มาล้างรถครับล้างรถ พอการใช้ครับ ล้างรถในพอการใช้แล้วก็ล้างรถบัส ของเขาครับพี่น้อง เยี่ยมอ่องเลยครับพี่น้อง หลังจากที่ บุกมานานครับพี่น้อง ลุยฝุ่นลุยธงแล้วก็ อันนี้มานานครับมื้อนี้ก็ทำความสะอาด ครับ ทางด้านเวทีของเขาครับตอนนี้ เวทีแล้วได้พี่น้อง เวทีแล้วแล้วตอนนี้กำลัง ลงฟอหนาครับวางฟอหนาตั้งฟอหนา อีกสักพักหนึ่งก็ที่เป็นทีมฉากทีมจอครับกำลังขึ้นนะครับพี่น้อง ทีมจอกำลังเอารถเขามาเทียบครับกำลังจะเอาจอขึ้นครับพี่น้อง ครับ นี่ครับเป็นเวลา ช่วงนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองครับพี่น้อง <coughs> นะครับ ฉากจอกำลังขึ้นครับฟอหนากำลังว่างครับ แล้วก็ขยับขยาย เคลื่อน ไปเรื่อยๆครับพี่น้องนะครับ เวทีสำเร็จแล้วครับ ตั้งเวทีเรียบร้อยแต่ว่า กำลังฟอหนาจอฉากกำลังเข้าครับพี่น้อง ไฟก็ลงนะครับเอารถลำโพงเขาตั้งครับพี่น้อง รถลำโพงเขาตั้งฟอหน้าจอก็ตั้ง ติดกันไปแบบเรื่อยๆครับพี่น้อง ก็ใช้เวลาอีกบ่นานครับพี่น้องมื้อนี้ เร็วแน่นอนครับพี่น้อง ก็จั่งใดก็อย่าลืมมาให้กำลังใจครับพี่น้องอยู่ โรงเรียนบ้านหนองคูครับ บ้านอีหลาอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องบ้านบอดน้อยเฮานี่เองครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจครับพี่น้องมาให้กำลังใจทีมงานเฮา มาให้กำลังใจอีหลา เป็นทำบุญขึ้นบ้านใหม่นำเด้อครับพี่น้อง ถ้าไผมาบ่ได้ก็มื้อนี้ มีกลุ่มปิดครับพี่น้อง เฉพาะมื้อนี้มื้อเดียวครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทครับ รับเชิญมีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับโตเกียวมิวสิกครับพี่น้อง ทัก ถ้าเกิด อยากเบิ่งหลายๆมื้อ คุ้มกว่าครับพี่น้องกะ ทักไปที่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับพี่น้องสอบถามแอดมินเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็สิแจ้งสิบอกครับพี่น้อง รถลำโพงกำลังหันหน้าเข้าครับ ก็จะติดตั้งลำโพงต่อไปครับพี่น้อง กำลังขยับเข้าครับพี่น้อง นี่ครับพ่อหนาก็ขึ้นนะครับพี่น้องขึ้นแป๊บเดียวครับพี่น้องพ่อหนา สักพักหนึ่งพ่อพ่อพ่อหนาแล้วแล้วก็ เอาฉากขึ้นครับ พอจอย แอล อี ดี กับคนขึ้นด้านหลังครับ เนาะก็ทีมงานก็เตรียมรอแล้วครับรถก็ถอยเข้าแล้วครับเรียบร้อย ก็ใช้เวลาอีกบ่โดนครับ มื้อนี้ จั่งใดก็ทันเวลาแน่นอนครับ กำลังซอยกันเร่งไม้เร่งมือครับพี่น้อง ฝั่งพุ่นก็กำลังจะเอาลำโพงเข้าเช่นเดียวกันครับพี่น้อง นี่ครับ มีรถแห่อีกมาท่าครับพี่น้อง รถแห่ของ บี อาร์ Sound ครับมารอท่าครับ คุ้มครับพี่น้องมื้อนี้ หางบัตรบัตรออน ก็จะมีลุ้นรางวัล หลายอย่างหลายแนวครับพี่น้อง มีทั้งงัวทั้งหยังรางวัลใหญ่ๆหลายอย่างเลยครับพี่น้อง รถลำโพงเขาเทียบทั้งสองข้างครับพี่น้อง นี่ก็เร่งมือกันแป๊บเดียวครับใช้เวลาอีกบ่นานครับมื้อนี้ มื้อนี้มีโชว์ใหม่น้องอุ๋งอิ๋งพร้อมเลยพี่น้อง เพลง เพลงใหม่ครับพี่น้อง ก็มาให้กำลังใจกันหลายๆครับพี่น้อง รับรองว่าบ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศสดๆเลยพี่น้องตอนนี้เลยครับพี่น้อง กำลังต่างคนต่างเล็งไม้เล็งมือครับพี่น้องนะลูกๆก็เริ่ม เปิดรถครับพี่น้องเอาลังเอาของมาเตรียมครับพี่น้องกำลังจะลงลังลงหยังครับพี่น้อง มื้อนี้ถือว่า เร่งเต็มที่ครับให้ แล้วไวที่สุดครับพี่น้องเพื่อจะได้ เพื่อพี่น้องจะได้ชมแบบ เต็มอิ่มครับเต็มที่เลยครับพี่น้อง ลงตะเวนในบ่ายสองเลยพี่น้องมาลงของนะครับ ครับ ตู้ลำโพงครับ ตั้ง ตั้งใช้เวลาบ่นานครับพี่น้อง นี่ครับพอนาก็ตั้งใกล้เสร็จแล้วครับพี่น้อง ครับลำโพงก็ขึ้นแล้วครับพี่น้อง ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง ขอบคุณสำหรับผู้ที่ เขามาชมทุกท่านเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลยครับขอบคุณที่เขามารับชมครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ผม เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ